สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มาพบกับ Mon Channel อีกแล้วพี่น้องค่ะบ่ได้พ้อกันเหิงสำบายดีบ่ค่ะหนาหน่อไม้แล้วพาพี่น้องมาหาหน่อไม้พี่น้องมาเบิ่งแน่ลูกละลูกละมาถ่ายให้มามีนี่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 หน่อไม้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อ
Oi. Bamboo.
มาสับหน่อไม้พี่น้องค่ะเบิ่งแน่โอ้โหมีแต่หน่องามๆค่ะ มากับลูกชายกับสามีมื้อนี้ มีแต่หนอพอดีต้มแจ่วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเบิ่งแน่ค่ะ โอ้ยพี่พี่น้องนึงลูกละโอ้ย ฮักบ่ค่ะ ฮักบ่พี่น้อง ฮัดมือกล้องหน่อยค่อย ฮัดไว้ลูกละฮัดไว้ยูทูบเบอร์เฮา อืมเบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่พอดีต้มแจ่วเลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ ผู้ใดอยากได้ค่ะผู้ใดอยากกินมาเอาเด้อค่ะเด้อ มาต่อพี่น้อง นี่นี่นี่ บักคำลงซูมมาเบิ่งนี่นี่นี่เห็นแล้วว่าลูกนี่ เห็นบ่เห็นบ่
Oi.
อุ้ย อือหือเบิ่งเลยค่ะ
Mommy, the great bamboo hunter.
แต่แต่แต่หอดฤดูหน่อไม้ โอ้ยลูกอีนอแตดมึง
Wee.
โอ้ย เสียแม่นเบิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องน้อยๆแน่ๆพี่น้องโอ้โห มานี่มานี่แม่ถือให้เขาเจ้าเบิ่งลูกถือให้พี่น้องเบิ่งนี่เห็นบ่พี่น้องค่ะนี่ นี่เห็นบ่ ยังน้อยอยู่ตัวนี้พี่น้อง พี่น่ะพี่น่ะ พี่น้องเอ้ยนี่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 เห็นบ่ค่ะโอ้ยน้องขาวๆงามๆเลยพี่น้องค่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ โอ้
I'm fired.
<laughs> Bloody fire he said อ่ะลูกหลานพวกเราถือให้มามี
<laughs> I'm fired. Wee.
พี่น้องหนึ่งพี่น้อง มนค่ะมน เห็นบ่ค่ะ เห็นน้ำกันบ่ค่ะ เนี่ย พอดีแกงเลยพี่น้อง วันนี้กับวันที่เท่าใดล่ะคะวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะเนาะ อือหือจับมือเดียวพร้อมพุ่นนะ ยาวบ่ค่ะ อ่ะลูกละ แบมบูฮันเถอะ